เดี๋ยวมาดูที่ปัดน้ำฝนนะครับ ของใครเป็นแบบนี้บ้างครับ มันปรับระดับเองอัตโนมัติหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ามันช็อตครับ ตอนนี้ผมขับ 60 นะครับ 60 เดี๋ยวลองเพิ่มความเร็วนะ เดี๋ยวที่ปัดน้ำฝนมันก็จะเพิ่มขึ้นมา เพิ่มแล้วเห็นไหม เพิ่มแล้วเห็นไหม นั่นแหละ มันเร็วขึ้นแล้วเห็นไหม ตอนที่เราขับช้าๆมันก็ช้าหนึบๆแต่พอเราเพิ่มความเร็วขึ้นมา มันก็เพิ่มความเร็วในการปัดด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันออโต้หรือว่ามันช็อตวะ เดี๋ยวผมลองช้าดูนะ ลองดูนะ ลองสังเกตระดับความเร็วของมันนะ ตอนนี้มันยังไม่ตัด มันอยู่ที่ความเร็วหรือว่าการปะทะของน้ำฝน นี่ไงมันช้าลงแล้วเห็นไหม เห็นไหม จังหวะมันช้าลงแล้วเห็นไหม มือผมไม่ได้ทำอะไรนะ มือไม่ได้ทำอะไรเลย มันปรับเองของมัน เดี๋ยวลองใหม่นะ ลองใหม่นะ เอามือไว้ตรงนี้นะ โอเค มาสังเกตกัน เดี๋ยวเพิ่มความเร็ว ยังไงมันปรับขึ้นมาแล้วนะ ประมาณ 70อ่ะ มันจะปรับความเร็ว 70 มันจะปรับความเร็วของการปัดด้วย นี่มือเห็นไหม ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวเรามาลดความเร็วดูอีก ดูอีก ดูอีก เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ ดูว่ามันตัดลงที่เท่าไหร่นะ นี่ตัดแล้ว ตัดแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ 40 นะ ตัดแล้วนะ ตัดแล้ว เดี๋ยวมาเอาใหม่ เพิ่มใหม่ เพิ่มใหม่ เพิ่มความเร็วใหม่ เพิ่มมาแล้ว เพิ่มมาแล้ว นี่เพิ่มมาแล้ว ตอนนี้ 60 มันน่าจะไม่ใช่ความเร็วละมั้ง มันน่าจะกระแสน้ำฝนหรือเปล่า หรือไม่ก็เซ็นเซอร์ปะทะอากาศแรงลมหรือเปล่า ไอการทำงานของมันเนี่ย ไม่แน่ใจ โอเคนะ ฝากถามหน่อย ใครรู้บ้าง โอเคครับ สวัสดี